มาวันนี้ไปไหนพี่
วันนี้เราจะไปชมบึงพุทรากันครับ
ระยะทางวันนี้กี่โลครับ
ประมาณ40 โลครับ
ว้าวไป ออกเดินทางครับ ออกเดินทางกันได้
ชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม่มีใครมาลีขีดและกูไม่กลัวอะไรตราบใดที่กูยังทำดีแต่ต่อให้วันพรุ่งนี้กูล้มและกูล้มอีกยังไงกูก็ไม่ยอมยังไงกูก็ไม่ยอมชีวิตนี้กูไม่เชื่อว่าแม่มีใครมาลีขีดและกูไม่กลัวอะไรตราบใด
บรรยากาศร่มรื่นนะชมวิว ข้างหน้าเราคืออะไรพี่เซฟตอนนี้เราถึงด่านอะไรเนี่ย
ด่านเขื่อนมะขามเฒ่าครับ
ด่านเขื่อนมะขามเท่าเราต้องยกข้ามไหม
ข้ามครับรอขึ้น
ยกข้ามนะแต่ถ้าใครร้อนอย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำนะ ใจเย็นใจเย็นเพราะว่าเดี๋ยวกลุ่มเราต้องไปต่อ
อันนี้อะไรเนี่ยเขื่อนนะ
ด่านเขื่อนมะขามเท่าพี่ใช่เดี๋ยวเราต้องขึ้นตรงนี้ อ้าวนึกว่าจะขี่ขึ้นมาตรงนี้กันรถใหญ่ไปกันต่อ
ไปกันต่อแล้ว
ไปครับ ลุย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 
นี่ก็ยกล้อเดียวไม่ต้องลงรถก็ได้
นะ
นี่ต้องเห็นแบบคุณโต้งนี่
เนี่ยแฮนแคบแฮนแคบแฮนแคบ
เขาบอกดูหำไม่ดูแฮน
จริงดิพี่ ไปกันต่อ นี่แหละทุกคนเราก็จะจอดรอกันอย่างนี้ตลอดทางอยู่แล้วนะใครที่มาด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหรือว่าจะได้กลับคนเดียวนะเราจะต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว มาเลยครับเชิญครับนี่ครับพี่โจเซฟนี่แหละคนที่เขายกล้อในคลิปก่อนหน้านี้คือคนนี้แหละ อีกแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอ้โห นี่เดี๋ยวเรามาดูโค้ชหมากันโค้ชหมาช่างหมาจะยกล้อโชว์ไหมโอ้ยไม่ยกโชว์เลยอ่ะ ดูพี่ตั้มโอ้ไม่ยกเหมือนกัน ไปต่อทุกคน ลุย ลักษณะทางวันนี้ก็จะเป็นทางที่เลียบไปตามคันแทนานะทุกคนนะ คันนาแล้วก็ เป็น คลองน้ำ นี่ตามภาพเลย นี่ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะเมื่อวานไปเสือหมอบกันมาแล้ว วันนี้มาเสือภูเขากันชิวๆขี่ชมนกชมไม้ ชมทุ่ง รอบต่อไปก็ใครสนใจก็นัดกันได้เลยนะทุกคนนะรอบต่อไปมาร่วมกันได้ไป ทางวันนี้เป็นสไตล์ gravel นะไม่ใช่ทาง cross XC 100% นะทุกคนนะ เป็นทางเรียบๆไปตามคันนาคลองน้ำชาวบ้าน แบบนี้แหละตามภาพที่ทุกคนเห็นเลย บรรยากาศยามเช้ากำลังชิวๆเย็นสบาย ขณะนี้ความเร็วนะ19นะทุกคนนะ19ปั่นไปกันเรื่อยๆ สบายๆแต่เส้นทางอะผมไม่รู้หรอกตามคันข้างหน้าอย่างเดียวคันข้างหน้าไปไหนก็ตามไป โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นลูกรังนะทุกคนนะฝั่งขวาเป็นคลองน้ำฝั่งซ้ายเป็นทุ่งนานะทุกคน ไปเลาะไปกันเรื่อยๆวันนี้เป็นการผจญภัยเดินทางไกลโดยจักรยาน เฮ้ยพี่ต้นไปกันต่อพี่ อะไรครับพี่โน
ใครไปผลักพี่โน
โอ้ สงสัยมีคนผลักพี่โนครับเมื่อกี้เนี่ย
ยกไม่ยุบยกไม่ยุบ
เหมือนกับมาผจญภัยเลยตอนนี้ ทางดี เรียบๆเลย ทางดีเรียบๆ ทางดีเรียบๆเหมือนข้างหน้าจะหยุดกันเป็นกองแล้วนะเนี่ยตอนนี้ นี่แหละครับเส้นทางไปบึงพุทราใครจะมาบึงพุทราใครจะมาบึงพุทราก็ดูเส้นทางเอาไว้นะทุกคนนะ นี่แหละ หรือว่าเรามาไม่ถูกเส้นป่ะพี่ <laughs> ทำไรอะพี่
เอาหญ้าออกครับ
ครับเจ้าของรถไม่ยอมกินหญ้าเลยครับผม
อิ่มแล้วเนี่ยเจ้าของจะอ้วกเนี่ย
จบเลย
รถเลยกินแทนเลย
มันยังไม่เสียหายนะทุกคนนะแต่เราเห็นแล้วกลัวมันเสียหายระหว่างทางเลยเรื่องจอดเอาไอ้ยาที่พันตามลูกลอกนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะเกิดความเสียหายต่อไอ้ตีนผีนี่กับดรอปเอานะทุกคนนะตามนี้แหละ ช่างหมากำลัง service อยู่เห็นไหมช่างหมามาก็ดีอย่างเงี้ย ตามนั้น ไปกันต่อครับทุกคนครับหลังจากที่จอดเอาหญ้าออกจากลูกลอกแล้วนะทุกคนนะไปกันต่อนะ โคกไปเลยครับ จักรยานล้อคันแทยามเช้าเช้าอากาศเย็นๆของเช้าวันอาทิตย์นะทุกคน ชิวๆนี่แหละลักษณะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ถนนข้างหน้านี้คือถนนมอเตอร์เวย์นะทุกคนนะ M6 นะ โคราชราชสีมา
วันนี้เราจะไปกรุงเทพกันครับวันนี้เราจะไปกรุงเทพกัน
ไปลงที่ปากช่องนะ ไม่ต้องไปก็ได้พี่เราลอดใต้ทางด่วนก็พอพี่ โอเคครับ <laughs> ตอนนี้เราถึง M6 แล้ว เราจะตรงไปข้างหน้าปากช่อง เย้ เย้ ไม่เอาดีกว่าขอกลับรถแล้วกัน พี่ตั้มบอกว่า เนียนล่องลอยเหมือนอยู่บนอากาศครับ มันนุ่มนิ่มสบายเหลือเกิน เย้ในที่สุดเราก็ถึงร้านค้าครับจอดเติมน้ำกันครับเป็นไงล่ะพี่เขาใช้จริงๆกันนะเห็นไหมน่ะ
ใช่ครับนี่คือแก้ปัญหาปวดหลัง
น่ะเห็นไหม
เวลาเราปวดแล้วก็กลับขึ้นมา
น่ะ สุดเป็นไงล่ะ
เยี่ยม
ออกจากร้าน เติมน้ำมาเมื่อกี้แล้วก็มุ่งหน้ากันต่อลักษณะทางเป็นทางลูกรังริมคลองทีนี้ ข้างหน้าครับพี่โจเซฟครับ นี่ พี่อโนภัยกระเป๋าด้วยเลยเนี่ย เหมือนเดินทางไกลไงไม่รู้เลยนะพี่ นี่ใช่ไหมครับบึงพุทรา เรามาถึงกันแล้วนะทุกคนนะบึงพุทรานะ กำลังมองหาอยู่ครับหรือว่าเขาตัดทิ้งกันหมดแล้วไม่รู้ตอนนี้ <laughs>
ไหนพุทราไม่เห็นมีตั้งลูกเลย
ผมพามาดูว่าทางมันจะสั่นขนาดไหนนะ โอ้ ได้ยินไหมทุกคนอ่ะ จอดพักกันเป็นระยะ ประมาณอะไรนะประมาณจะชามอะไรนะพูดผิด
บึงพุทรา
เอา <laughs> เงียบกันเลยไปต่อไม่ถูก
ไปกันต่อ
เอาจริงดิลุยจริงดิ
กลับมาเถอะ ให้อภัยแล้ว
ไปเลยไปจริงอ่ะนะ มันต้องไปแล้ว
โอ้โห ต้องลุยอ่ะดูดิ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  ชุดเกียร์ไฟฟ้าทำไงเนี่ย
ปั่นเสือภูเขามายังไม่เคยลุยน้ำเลยลงน้ำเลย
เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่หมาแบกอะ ครับ นี่ดิดูดูดูพี่โตนี่ดูดูดู ดูดูดูไว้ดูไว้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หลังจากทุกคนรองเท้ามันเลอะมาเมื่อกี้ก็เลยลงไปล้างกัน
ใช่ครับ
สะอาดสะอ้านกันละ
สะอาดดีครับ
รองเท้าสะอาดกันละ ระวัง ว้าว แจม บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ถึงแล้วแลนด์มาร์คอะไรนะบึงอะไรนะพี่เซฟ บึงพุทธา เรามาถึงแล้วนะคณะเรามาถึงแล้วทุกคน ใครอยากมาอีกรอบหน้าเนี่ย เตรียมบวกหนึ่งไว้ได้เลย เส้นทางไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวช่างมาจัดการให้ เมื่อกี้ก็ไปลุยน้ำมา
มันร้อนมันร้อน
ร้อนโอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่งไปลงคลิปแบกรถ
เข้าหมู่บ้านแล้วครับ เติมน้ำเติมน้ำวนกลับมาเติมน้ำร้านเดิมนะทุกคนนะ เย้ถึง M6 แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บน M6 นะทุกคนนะกำลังจะเข้าเลี่ยงเมืองโคราชแล้วจะถึงแล้วครับพี่ตั้มครับ เนี่ย ตอนนี้เรากลับมาถึงตลาดเมแฟร์เป็นที่เรียบร้อยครับเรามาถึงจุดที่ นัดพบกันแล้วนะตรงนี้เลยร้านกาแฟ เขาใหญ่นะตรงตึกลอนดอนนี่แหละร้านกาแฟเขาใหญ่ที่ตลาดเมแฟร์นะทุกคน เนี่ยเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบทริปสำหรับวันนี้ โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะไปด้วยทริปหน้านะ เตรียมตัวไปได้เลย เตรียมกดบวกหนึ่งได้เลยโอเคครับตามนั้นบ๊ายบายครับ